อร่อยมากทุกคนยำปลากระป๋อง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากินข้าวกับนี่เลยยำปลากระป๋องค่ะทุกคนแบบง่ายๆเลยนะคะ มีคนขอมาบอกว่าอยากดูกินยำปลากระป๋องไม่ได้กินนานแล้วได้เลยได้เลยค่ะนี่ วันนี้กินเป็นโรซ่าค่ะสามแม่ครัวก็อร่อยอร่อยทุกยี่ห้อ <laughs> มินกินได้หมดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เทไปเลยหนึ่งกระป๋อง ปกติเวลามินกินยำปลากระป๋องเนี่ยมินจะไปอุ่นก่อนนะแต่ว่าอันนี้ช่างมันก็คือ ทำให้ดูแบบว่ากินแบบนี้เลย เพิ่มอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ กลัวดีใส่เสื้อมากเลย จะหมดไหมเนี่ยไม่หมดหรอกมินกินไม่หมดแน่ๆนี่ก็จะปรุงด้วยน้ำปลาค่ะนี่เลยใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มะนาว นี่เลยบีบไปเลย ชอบกินเปรี้ยวๆนะคะไม่เป็นคนที่กินรสเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวเกินไปไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็พริกป่นพริกป่นมินก็ไม่ได้คั่วเลยอะจะหมดแล้วเนี่ย ใกล้จะหมดแล้วใส่ไปเลยพริกป่น เทให้หมด เดี๋ยวค่อยคั่วใหม่แดดก็ไม่มีนะจะไอ ตากอันเนี้ยพริกอะ แล้วก็ใส่พริกสดลงไป นี่เลย ไม่หั่นนะคะเราจะไม่หั่นค่ะเพราะว่าชอบกินเป็นเม็ดๆนะคะ ต้นหอมไม่มีตะไคร้ไม่มีนะคะใส่เป็นผักชีแล้วก็ หอมแดงค่ะ ใส่ไปเลย เมื่อกี้กระป๋องเดียวก็คือพอดีแล้วนะยังจะบินคิดว่ามันจะน้อยไง นี่ทีนี้แหละล้นเลย คลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ พริกป่นนี้จริงๆน้อยไปนะเนี่ยปกติมิ้นใส่เยอะกว่านี้แต่มันหมดแล้ว อ่ะ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะน่ากินไหม <laughs> มันก็เหมือนปลากระป๋องทั่วไปนั่นแหละ อ่าแล้วก็มีอันนี้ ซุปชะอมค่ะทำแบบง่ายๆเลยอ้าวถ้วยลืมเอาเอานี่ นึกว่าลืมเอาถ้วยมา นี่เลยซุปชะอมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่แซ่บค่ะแต่ไม่ค่อยได้กิน งงไหม เป็นเมนูที่ง่าย พอเมนูมันง่ายเกินกลัวคนจะไม่ดูไงกลัวคนจะคิดว่าอุ๊ยทำเมนูง่ายไปไหนอะไรเงี้ย ตอนแรกคิดว่าจะเปรี้ยวเกิน พอดีเป๊ะ มิ้นกินข้าวมือขวานะคะดูตัวหนังสือมันสลับเห็นไหม อืม กินกับกระเทียมดอง อร่อยมากทุกคนยำปลากระป๋อง อืม หอมพริกขี้หนูมาก มีคนบอกว่าทำซุปชะอมแล้วขม มิ้นงงมากเลยชะอมมันขมด้วยเหรอ ชะอมสายพันธุ์ไหน จะต้มนานหรือช้าก็ไม่ขมนะ อืมบางคนบอกว่าถ้าต้มแป๊บเดียวมันจะขมอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะอืม จะต้มนานหรือต้มแป๊บเดียวก็คือรสชาติเดียวกันอะอืม ต้องพริกเป็นเม็ดๆ กินกับหอมแดงแซ่บ ตะไคร้มีนะแต่ว่ามันเป็นแช่แข็งไงต้องใส่สดๆพวกตะไคร้ข่านี่มันจะแช่ตู้เย็นแช่แข็งไว้ทุกอย่างเลยเวลาเราทำแบบพวกซุปพวกอะไรเงี้ยเอามาใช้ได้เลยแต่เวลาเราใส่ในยำเราก็อยากใส่แบบสดๆไงแบบแช่แข็งมันก็แบบมันยังไงไม่รู้มันอมๆน้ำอ่ะโอ้ยเผ็ดพริกขี้หนูหวาน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ